นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็นคนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ คุณวิกรานแซ่ลีซึ่งเป็นประธานชมรมสู่ร่มโพธิญาณ ได้มอบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์หรือว่าตีจังอวง เพื่อให้ ท่านผู้ฟังได้ทราบที่มาที่ไปเพราะว่ามีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับพระมหาโพธิสัตว์องค์นี้นะครับ มีหลักฐานปรากฏใน พระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานว่า ตอนนั้นพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ทรงทราบด้วยญาณวิถีว่าบัดนี้พระถังซัมจั๋งได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาใกล้จะสำเร็จแล้ว พระศาสนาจะมั่นคงในประเทศจีนแล้วก็จะเผยแผ่ออกไปอย่างกว้างขวาง ด้วยทรงมีพระมหาเมตตาอย่างสูง ท่านก็มีดำริว่า เราจะจุติไปสร้างบารมีพระโพธิญาณต่อไปอีกทั้งช่วยโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีบุญสัมพันธ์กับพระศาสนามากยิ่งขึ้นเพื่อเสริมความมั่นคงให้แก่พระพุทธศาสนาต่อไป เมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ท่านจึงจุติลงมาในแดนโลกมนุษย์ณดินแดนในหลอกกซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศเกาหลี ทรงประสูติเมื่อวันที่30เดือน7พุทธศักราช 1172 ตามจันทรคติข้างฝ่ายจีน แล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นมกุฎราชกุมารแห่งอาณาจักรศิลา ทรงมีอุปนิสัยอ่อนโยนมากด้วยเมตตาธรรมชอบสวดมนต์ไหว้พระศึกษาพระธรรม จนพระชนมายุครบ24พรรษา จึงทรงขอลาออกจากตำแหน่งแล้วทรงผนวดนะ ด้วยเหตุที่เบื่อหน่ายต่อการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นและความวุ่นวายต่างๆทรงรู้ว่าชีวิตนี้สั้นนักจึงรีบหาทางบำเพ็ญเพียรเพื่อสร้างสมบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ เพื่อจะโปรดสรรพสัตว์โดยทั่วหน้า ท่านชอบนั่งสมาธิภาวนา จึงตัดสินพระทัยแสวงหาความสงบวิเวกตามป่าเขา เดินธุดงค์กับสุนัขสีขาวตัวหนึ่งมีนามว่าสั้นทิง และเมื่อเดินทางมาจนสุดเขตแดนก็ทรงนั่งภาวนาบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่น จนมีชาวบ้านศรัทธาถวายเรือใบท่าน ท่านได้อาศัยเรือนั่นแล่นไปจนทะลุถึงปากแม่น้ำแยงซีเกียงประเทศจีนแล้วก็ได้สละเรือจากนั้นท่านก็ได้เดินเท้าถึงอำเภอสิงหยางมณฑลอันฮุยซึ่งเป็นที่ตั้งของภูเขาจิ่วหัว มีความงดงามมีความสงบวิเวกเป็นอย่างยิ่ง ภูเขาจิ่วหัวนี่มีเนื้อที่ประมาณ120ตารางกิโลเมตร ถือเป็นหนึ่งในห้าพุทธบรรพตภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของชาวจีน โดยมีแม่น้ำ5สายไหลผ่านมีขุนเขาสวยงามมากมายถึง99ยอด รวมไปถึงวัดวาอารามตั้งอยู่หลายแห่ง ยอดเขาหลักมียอดทรงคล้ายดอกบัวบานบ่งบอกถึงทัศนียภาพแห่งความเป็นพุทธะอย่างชัดเจน เหตุนี้ท่านจึงได้เลือกถ้ำในอาณาบริเวณนี้เป็นที่บำเพ็ญเพียร และในที่นั่นก็มีพญามังกรพำนักอยู่ และเมื่อท่านมาภาวนาอยู่แห่งนี้ก็เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ว่ามาแย่งที่พำนักของตัวเอง และเนื่องด้วยบุพกรรมตั้งแต่อดีตที่เป็นอกุศล พญามังกรก็ได้แปลงกายเป็นงูมากัดที่เท้าของท่าน แต่ท่านก็ไม่รู้สึกหวั่นไหวแล้วก็ได้แผ่เมตตาอุทิศกุศลให้ แล้วก็ขออโหสิกรรมต่อกัน เวลาผ่านไปเมื่องูนั้นได้จากไปด้วยความสะใจก็ปรากฏสตรีนางหนึ่งก้มกายกราบขอขมากับท่านแล้วก็บอกว่า เมื่อสักครู่นี้ ลูกของข้าน้อยไร้เดียงสามากัดท่าน ข้าน้อยไม่สบายใจจึงมากราบขอขมาแทนลูก พร้อมทั้งขอถวายยาแก้พิษบาดแผล และน้ำพุศักดิ์สิทธิ์แด่ท่าน และเมื่อกล่าวจบก็มีน้ำพุไหลออกมา ท่านก็ได้ลืมตาแล้วก็กล่าวกับนางว่า เราขออโหสิกรรมให้นะขอให้เจ้าจงเจริญในธรรมเถอะ เมื่อท่านกล่าวจบสตรีนางนั้นก็หายวับไป และท่านจึงตกลงใจใช้สถานที่แห่งนั้นในการภาวนา ต่อมาก็มีกลุ่มบัณฑิตได้หลีกเร้นความวุ่นวายสับสนการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในสังคม ละทิ้งทรัพย์สินเงินทองตำแหน่งลาภยศสรรเสริญไว้เบื้องหลังณนครฉางอัน ได้มาพบท่านกำลังนั่งสมาธิภาวนา ซึ่งเวลานั้นท่านมีร่างกายซูบผอมมากเพราะไม่ได้รับประทานอาหารมาหลายวันผมยาวถึงหัวเข่า เนื่องจากไม่ได้ตัดแล้วก็ไม่ได้โกนหนวดมาแรมเดือน หนุ่มบัณฑิตก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในการปฏิบัติเป็นล้นพ้น กลุ่มบัณฑิตได้ร่วมใจกันกับท่านมินกงซึ่งเป็นมหาเศรษฐีในสมัยนั้น มีที่ดินเป็นจำนวนมากได้มาร่วมกัน สร้างวัดถวาย แล้วก็ท่านบัณฑิตซึ่งเป็นราชสกุลก็ได้ส่งจดหมายไปถึงลูกหลานขอให้ส่งเงินทองมาร่วมกันสร้างวัดถวายท่านอีกมากมาย แต่เดิมนั้นท่านบัณฑิตแต่งงานแล้วก็มีบุตรด้วยกัน2 คน โดยคนโตในอดีตชาตินั้น ก็คือพระอาจารย์พิสิทธิ์เกียนบ้าวแห่งวัดธรรมปัญญารามบางม่วง และลูกชายคนรองก็คือพระอาจารย์รูปหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชดังจะเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปนะครับ ตอนนั้นเมื่อคลอดได้3 ปีภรรยาก็จากไป ทำให้ท่านบัณฑิตเสียใจมาก จากนั้นก็มีเพื่อนสนิทของภรรยาคนแรกได้มาช่วยเลี้ยงดูด้วยความเมตตารักและเอ็นดู เสมอเหมือนลูกของตัวเอง และท่านบัณฑิตก็ได้เกิดความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันก็ตกลงแต่งงานกันแล้วก็มีลูกด้วยกันอีก2 คน จากนั้นท่านบัณฑิตก็ได้ออกเที่ยวสอดแสวงหาความสงบจวบจนกระทั่งได้มาพบกับพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ จึงได้ส่งจดหมายไปถึงลูกชายพร้อมญาติญาติให้ส่งเงินกันมาร่วมสร้างวัด เวลานั้นท่านเศรษฐีมินกงเกิดความศรัทธา ได้เรียนถามพระท่านว่าต้องการพื้นที่ในการสร้างวัดเท่าไหร่ มีความประสงค์ที่จะถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาต่อไป พระท่านได้ตอบกับท่านมินกงว่า ขอแค่ เท่าจีวรเท่านั้น ท่านมินกงและบัณฑิตก็นึกขำอยู่ในใจว่าขอแค่นี้จะสร้างวัดได้ยังไง เมื่อพระท่านพูดจบก็ได้โยนจีวรออกไปในอากาศ ปรากฏว่าจีวรได้ขยายปกคลุมไปทั่วขุนเขาอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านมินกงก็เกิดความศรัทธายิ่งนักจึงได้ถวายเขาทั้งลูกแด่ท่าน และในเวลาต่อมาลูกของท่านมินกงก็ได้ออกบวชตามขณะนั้นท่านอายุได้99พรรษา ตรงกับปีรัชสมัยไคหยวนที่16ตรงกับปีพุทธศักราช 1271 จึงได้บอกกับสงฆ์ภายในอารามเพื่อกล่าวคำอำลา แล้วท่านก็ได้เข้าฌานอย่างสงบและอีก20ปีต่อมาจึงละสังขาร บรรดาศิษย์ของท่านจึงได้นำสรีระ ในท่านั่งสมาธิของท่าน บรรจุไว้ในโอ่งทองแล้วก็ทำพิธีฝังไว้ และหลังจากฝังพระศพเสร็จเรียบร้อยพอถึงเวลาตกค่ำก็เกิดไฟพเนียงสว่างไสวลุกจากบริเวณที่ฝังสรีระของท่าน เมื่อครบ3 ปีก็เปิดศพดูปรากฏว่าสรีระของท่านไม่เน่าเปื่อยเหมือนคนทั่วไป เมื่อยกพระศพขึ้นมาเรียงกระดูกก็เกิดเสียงดังขึ้นคล้ายๆเสียงแท่งทองคำกระทบกัน ผู้คนจึงรู้ว่าท่านเป็นมหาโพธิสัตว์อวตารมาจุติเพื่อโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย และหลังจากนั้น ลุถึงพ.ศ. 1300 พุทธศาสนิกชนจึงได้สร้างมหาเจดีย์ขึ้นเพื่อบรรจุสรีระท่านเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้เคารพบูชากันสืบต่อมา ทีนี้มาถึงประวัติของหลวงปู่โกวิท ซึ่ง อดีตชาติสืบทอดมา ตั้งแต่สมัยนั้น ในชาติปัจจุบันหลวงปู่โกวิทเกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2476 ที่หมู่บ้านน้ำอ้อมตำบลวังสะพุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย เมื่อวัยเยาว์ก็จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาที่ 4 จากโรงเรียนที่ในหมู่บ้านแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์วัด ของพระครูศรีภูมานุรักษ์หรือว่าหลวงปู่คำมีเมื่ออายุได้ 17 ปี แล้วก็ได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่เง่าถาวโรเกิดความศรัทธาต่อข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่เง่า ทั้งนี้หลวงปู่เง่าได้มีการทดสอบจิตใจของท่าน ก่อนประกอบพิธีบรรพชาให้เป็นสามเณรที่วัดสิริจันทรนิมิตรตำบลเขาพระงามจังหวัดลพบุรี โดยมีพระครูปริยัตยานุกูลเป็นพระอุปัชฌาย์ ภายหลังบรรพชา ได้นำไปฝากเล่าเรียนทางด้านพระปริยัติธรรมกับท่านเจ้าคุณพระศรีละวรคุณอำ วัดมณีชลขันธ์อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี จนอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์จึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดรันพารามอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี โดยมีพระเทพวรคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูนิเทศธรรมจักรเป็นพระกรรมวาจาจารย์แล้วก็พระมหากันเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ภายหลังจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีได้5 ปีท่านได้เข้าสู่กรุงเทพเพื่อไปศึกษาบาลีธรรมบท โดยไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอาวุธวิกสิตารามบางกอกน้อยได้เล่าเรียนศึกษาธรรมบาลีแล้วก็วิทยาการทางโลกต่อ มาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมให้แก่พระภิกษุสามเณรภายในวัดที่วัดอาวุธวิกสิตารามกรุงเทพมหานครครั้งหนึ่งหลวงปู่ศรีจันทร์วันนาโพเจ้าคณะจังหวัดเลยในขณะนั้นได้เข้ามาปรารภกับท่านว่า จังหวัดเลยยังขาดพระผู้บริหารคณะสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถ ท่านเป็นพระหนุ่มควรกลับมาสร้างสรรค์ให้ร่วมมือกันให้งานคณะสงฆ์เลยให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป ท่านจึงตัดสินใจอยู่จังหวัดเลยบ้านเกิดตามที่ทางหลวงปู่ศรีจันทร์ท่านร้องขอ ต่อมาได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดจันทรังสี บ้านฟากเลยตำบลศรีสงครามจังหวัดวังสะ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย เนื่องจากได้รับแต่งตั้งจากหลวงปู่ศรีจันทร์ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดจันทรังสีแล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ เมื่ออายุได้แค่32ปีพ.ศ. 2510 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ที่พระครูโกวิทสังฆการพ.ศ. 2516 ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์พ.ศ. 2517 เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นเอกในราชทินนามเดิมในช่วงที่ท่านอยู่ที่วัดจันทรังสี ท่านก็มุ่งเน้นในเรื่องของการศึกษาให้แก่พระภิกษุสามเณร ทั้งนักธรรมบาลีแล้วก็แผนกสามัญ หลวงพ่อโกวิทเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศรีจันทร์วันนาโพวัดศรีสุทธาวาสแล้วก็หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ แม้ท่านจะเป็นพระนักพัฒนาในเรื่องการศึกษาของพระภิกษุสามเณร แต่ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมท่านยึดถือแนวทางของครูบาอาจารย์มาโดยตลอด หลวงปู่โกวิทได้เลื่อนสมณศักดิ์จากพระครูสัญญาบัตรเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระปิยทัสสีและเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2547 ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเลยฝ่ายธรรมยุต เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2553 เป็นพระเถระผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่งในจังหวัดเลยที่ประชาชนให้ความเลื่อมใสศรัทธา เป็นเพชรเม็ดงามแห่งเมืองเลยที่ควรค่าแก่การเคารพกราบไหว้โดยแท้ และบุคคลอีกท่านหนึ่ง ที่ควรแก่การแนะนำในที่นี้ก็คือคุณวิกรานแซ่ลี ซึ่งเป็นชาวกำแพงเพชรแล้วก็มีธุรกิจของตนเองที่ถนนข้าวสาร คุณวิกรานนั้นเป็นผู้ก่อตั้งชมรมสู่ร่มโพธิญาณ มีรองประธานคือคุณวิชัยเรียงวิไลกุลชมรมสู่ร่มโพธิญาณนี้มีจุดประสงค์หลักเพื่อบำเพ็ญบารมีอุดหนุนค้ำชูพระพุทธศาสนาและพระอริยสงฆ์ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อจรรโลงพุทธศาสนาอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยการเดินทางของชาวชมรมสู่ร่มโพธิญาณ ที่ได้ไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าในสถานที่ต่างๆ เพื่อถวายการสักการะบูชาแล้วก็ร่วมใจถวายจตุปัจจัย จะมีความพิเศษที่มีนิมิตมาเตือน แล้วก็ทุกครั้งจะมีหลักฐานแสดงประจักษ์ปรากฏแก่ผู้พบเห็นและคณะร่วมเดินทางแสวงบุญร่วมกันอยู่เป็นนิจ เรื่องราวที่คุณวิกรานจะพบกับหลวงปู่นะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ คุณวิกรานจะเดินทางไปสู่อำเภอเมืองเลยไปกราบนมัสการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือว่าศาลเจ้าพ่อกุดป่อง ในขณะที่สวดมนต์อยู่ก็บังเกิดภาพนิมิตขึ้นได้เห็นพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ หลวงปู่ใต้ฮงกงแล้วก็เจ้าพ่อกุดป่องปรากฏขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วก็หายไป ซึ่งก็ยังไม่ได้สนทนาอะไรกันจากนั้นก็ได้แวะไปทานอาหาร ที่ร้านคุณหมออ้อย ซึ่งทราบมาภายหลังว่าท่านนี้มีศรัทธาในหลวงปู่ใต้ฮงกงเป็นพิเศษ แล้วก็ได้ตกลงกับกลุ่มคณะว่าควรจะจัดงานทำบุญเลี้ยงวิญญาณสัมภเวสีที่อดอยากในครั้งนี้ โดยมีเฮียตีเป็นกำลังหลักในการคัดเลือกของไหว้มามากมาย โดยตั้งใจว่า หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วจะนำไปแจกทานให้กับผู้ยากไร้ต่อไป โดยที่อาจารย์วิกรานได้เลือกจุดทางสามแพร่งตรงหน้าโรงพยาบาลเลย ซึ่งมีต้นสนเป็นหลัก ซึ่งเป็นจุดที่มีพลังทางวิญญาณรุนแรงที่สุดก็คือพลังหยิน แต่ในครั้งนี้ทุกคนก็มีเรื่องแปลกใจพอสมควรซึ่งหลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยอาหารคาวหวานและกระดาษเงินกระดาษทอง ที่ทุกคนได้นำมาถวายนั้นเวลาผ่านไปไม่นานนัก เมื่อหันกลับมาดูเครื่องเซ่นไหว้ก็ได้หายวับไปหมดเลยแม้กระทั่งธูปเทียนที่ใช้ในการทำพิธีนั้นก็ไม่เหลืออะไรเลย คงมีแต่เพียงรอยปักธูปที่ยังปรากฏอยู่ ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจมาก ก็สรุปตามที่ประจักษ์แก่สายตาว่า บรรดาสรรพวิญญาณทั้งหลายคงจะมารับของเซ่นไหว้เหล่านี้ไปอย่างแน่นอน ซึ่งตรงกับคติของชาวจีนที่นิยมทำพิธีไหว้สัมภเวสีเพื่อให้เขาได้รับอาหารเหล่านั้นด้วยจิตเมตตา ที่ผู้ให้ได้สื่อไปถึงผู้รับในอีกโลกหนึ่งก็เป็นไปได้ และก็หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ได้ร่ำลากันเดินทางมุ่งไปสู่วัดป่าผาเจริญ หลังจากที่รถวิ่งเข้าไปก็ได้มองเห็นรถของหลวงปู่ จอดอยู่และท่านก็เพิ่งจะลงจากรถ เดินเข้ากุฏิและท่านได้วางหมวกของท่านไว้ที่ตรงใกล้กับตู้บริจาคของทางวัด เมื่อหลวงปู่ได้เห็นคุณวิกรานมาถึงบริเวณวัดท่านก็เลยมานั่งตรงเก้าอี้รับแขก เวลานั้นมีพระอาจารย์สุนันท์ฐานวีโรนั่งรับใช้อุปถากอยู่ข้างๆกายหลวงปู่ และถัดจากหลวงปู่ก็มีญาติธรรมผู้มากราบสักการะหลวงปู่อยู่ประมาณ10 คน โดยในกลุ่ม10 คนนี้ก็มีหลานสาวของหลวงปู่ชื่อคุณกอง ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์หลวงปู่และได้เห็นหมวกหลวงปู่ว่าท่านวางอยู่บนตู้บริจาคของวัด คุณกองก็เลยเป็นผู้ไปหยิบหมวก มาวางไว้ตรงหน้าโต๊ะของหลวงปู่ เป็นที่น่าสังเกตว่าถ้าหากว่ามีสิ่งของอยู่ในนั้นก็คงจะร่วงหล่นลงมาอย่างแน่นอน จากนั้น ทุกคนก็ขนของสังฆทานมาวางไว้ถัดจากโต๊ะแล้วก็ได้นำมาถวายท่านตามลำดับ หลังจากนั้นหลวงปู่ก็อนุโมทนา และในขณะเดียวกันนั้นคุณวิกรานก็ได้ทำจิตให้เป็นสมาธิ ก็เห็นภาพพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ปรากฏอยู่เบื้องหลังหลวงปู่ แล้วก็ชี้นิ้วมายังหมวกของหลวงปู่ จากนั้นก็ปรากฏลำแสงฉับพลันรังสีพุ่งไปยังหมวกของหลวงปู่สว่างไสวไปทั่ว และภาพนิมิตนั้นก็เลือนหายไป จากนั้นคุณวิกรานก็ได้ออกจากสมาธิก็เรียนถามหลวงปู่ว่า ในหมวกนั้นมีอะไรครับเมื่อสักพักเนี่ยผมเห็นมีนิมิตครับ หลวงปู่ก็ยิ้มยิ้มเขาบอกไม่มีอะไรหรอกเสร็จแล้วก็ได้ยกหมวกขึ้นก็ไม่เห็นจะมีอะไร คุณวิกรานก็บอกกับหลวงปู่บอกว่า กระผมเห็นแสงพุ่งมาที่หมวกของหลวงปู่ครับ จากนั้นหลวงปู่ก็เลยไปหยิบหมวกใบนั้นขึ้นมาพลางสลัดสองที ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นปรากฏว่ามีหินหยกร่วงลงมาจากหมวกของหลวงปู่ ทุกคนในนั้นต่างก็หันมาดูตามเสียงหลวงปู่ก็เลยหยิบมาพิจารณาดูแล้วท่านก็บอกว่าแปลกจริงๆพระนั้นมีลักษณะ ตรงกับที่โยมวิกรานบอกไว้จริงๆ คุณวิกรานก็ก้มกราบ แล้วก็กราบเรียนท่านตรงๆว่าเป็นบุญบารมีของหลวงปู่จริงๆครับ หลวงปู่สั่งสมบารมีมาหลายภพแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กลิ่นของศีลนั้นหอมหวนทวนลมเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายต่างก็พึ่งบุญบารมีกับหลวงปู่ครับ จากนั้นหลวงปู่ท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ส่งหินหยกนั้นมาให้ทุกคนได้ชมกัน ทุกคนต่างก็ได้ยกมือขึ้นเหนือหัวอธิษฐานบูชา แล้วจากนั้นตัวคุณวิกรานและกลุ่มคณะก็ขออุปโลกตัวเองเป็นเจ้าของแล้วน้อมถวายหลวงปู่ โดยกล่าวอธิษฐาน โดยเริ่มจากการตั้งนะโมสามจบสาธุ ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายหินหยกรูปพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์อันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ที่เสด็จลงมาจากนภาอากาศอันไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของ ข้าพเจ้าและคณะขออุปโลกขึ้นมาเพื่อถวายแด่พระรัตนตรัย โดยมีหลวงปู่โกวิทผู้เป็นพุทธบุตรเป็นเนื้อนาบุญอันอุดมได้โปรดรับวัตถุอันเป็นมิ่งมงคลนี้ด้วยเถิด ผลบุญนี้ขอข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญมีทรัพย์สินมากมายมีสติปัญญาอันชาญฉลาด รู้จักรักษาตนให้พ้นภัยทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ข้าพเจ้าจงบรรลุพระโพธิญาณในอนาคตการข้างหน้าเถิด และขอผลบุญนี้จงถึงบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์บรรพบุรุษญาติมิตรผู้มีบุญคุณ และเหล่าเทพเทวาทั้งปวง ขอให้ท่านจงมีความสุขด้วยอำนาจบุญนี้ อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าและจงอนุโมทนาในกุศลครั้งนี้ร่วมกันเถิด เสร็จแล้วหลวงปู่ก็ได้อนุโมทนาสาธุแล้วก็รับประเคนถวายจากกลุ่มคณะทุกท่านที่ได้มานมัสการตรงหน้า และหลวงปู่ก็ได้ให้พรอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้คุณวิกรานได้นั่งสงบจิตรวมเป็นหนึ่งให้เป็นสมาธิก็ได้เห็นปรากฏเป็นนิมิตพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ ประทับอยู่เบื้องหลังหลวงปู่ส่วนตัวหลวงปู่เป็นทองคำทั้งตัว และแผ่ฉับพลันรังสีสว่างไสวไปทั้งบริเวณวัด ได้เห็นเหล่าเทพพรหมสรรพวิญญาณทั้งหลายต่างก็กล่าวอนุโมทนาสาธุ โดยเฉพาะในนิมิตนั้นเห็นเป็นพญานาคเจ็ดเศียรสองตนล้วนแต่มีบริวารมากมาย กลับกลายเป็นร่างคนแล้วก็กราบไหว้หลวงปู่พร้อมกับส่งเสียงสาธุการกันสนั่นหวั่นไหวโดยพร้อมเพรียงกัน ดูหน้าตาของท่านเหล่านั้นล้วนแต่มีความสดใสเสร็จแล้วก็เลือนหายไป หลังจากนั้นคุณวิกรานก็ได้ยินเสียงพญานาคเจ็ดเศียรนั้นได้มากระซิบบอกว่า มาคราวหน้า อย่าลืมอัญเชิญรูปเหมือนพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์มาให้เรากราบไหว้ด้วย โดยในอดีตชาตินั้นพวกเราเคยเป็นมนุษย์และได้ทำบุญกับท่านมาน้อย แต่กระนั้นผลบุญที่เราทำทำให้เราได้มีบริวารได้ทิพยสมบัติถึงเพียงนี้เรายังรำลึกนึกถึงคุณของท่าน อย่าลืมนะ ต่อจากนั้นคุณวิกรานก็ได้ถอนออกจากสมาธิแล้วก็กราบเรียนท่านถึงนิมิตนี้ และได้เรียนท่านว่าถ้ามาคราวหน้าจะนำองค์พระกสิติคันมหาโพธิสัตว์มาด้วย จากการที่ได้พบเจอเหตุการณ์แบบนี้ หลวงปู่ได้อ้างอิงถึงครั้งที่คุณวิกรานได้สัมผัสกับบารมีพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ หลวงปู่ได้เล่าถึงความรู้สึกให้ฟังด้วยว่า ตัวเองคล้ายๆกับมีกระแสความเย็นไหลเข้ามาในดวงจิตสัมผัสถึงบารมีความอบอุ่นจนสุดจะพรรณนาได้ เสร็จแล้วก็คุยกันสักพักก็กราบลาหลวงปู่เดินทางกลับกรุงเทพ ตื่นเช้าขึ้นมาคุณวิกรานก็ได้ไปเดินซื้อจำพวกเครื่องกระดาษที่เยาวราช และขณะเดียวกันนั้นก็ได้รับโทรศัพท์จากกลุ่มคณะว่าเดินทางขึ้นจังหวัดเลยโดยคาดไม่ถึงแล้วก็เป็นจังหวะพอดีว่าในร้านที่คุณวิกรานกำลังเลือกซื้อของอยู่นั้น ก็มีภาพเหมือนพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์วางไว้ให้บูชาอยู่เขาก็เลยตัดสินใจบูชามา แล้วก็นำพระรูปเหมือนนี้ไปทำพิธีเบิกเนตรและอธิษฐานจิตโดยพระเถระเพื่อจะได้นำไปถวายหลวงปู่โกวิทสืบต่อไป ต่อมาคุณวิกรานได้กราบเรียนเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้หลวงปู่โกวิทฟังและ หลวงปู่ก็ได้กล่าวกับคุณวิกรานว่า โยมช่วยเขียนบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์เหล่านี้ให้หลวงปู่ได้ไหม มันเป็นเรื่องราวที่แปลกมหัศจรรย์จริงๆมันทำให้เห็นวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดมีจริง เขียนเพื่อเตือนใจสาธุชนให้เร่งปฏิบัติทำความดีเพื่อจะได้พ้นทุกข์จากภัยแห่งวัฏฏะสงสาร คุณวิกรานก็รับปากกับหลวงปู่ว่าจะพยายามบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ ที่เกิดขึ้นให้กับหลวงปู่และเป็นการเผยแผ่เรื่องราวออกไปให้ผู้คนเข้าใจและตั้งอยู่ในหลักธรรม เชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้คงจะเกิดขึ้นได้กับหลายๆคนแต่ก็น่าจะมีอีกเป็นจำนวนมากที่ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องราวทำนองนี้มากนัก ซึ่งจากเหตุการณ์ที่กล่าวมานี้ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เราได้รับรู้ว่า ขนาดเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงก็ล้วนแต่มีอิทธิฤทธิ์สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสบาย แต่ก็ต้องมาพึ่งบารมีกับหลวงปู่และบารมีของพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์เหล่านี้ ท่านทั้งหลายก็คงตระหนักดีว่าเรื่องของบุญบารมีของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน และเป็นธรรมดาว่าคนที่มีฉันทะคือความพึงพอใจในการปฏิบัติมีวิริยะคือความเพียร หมั่นฝึกฝน มีจิตตะคือมีจิตที่มุ่งมั่นจิตเดียวและวิมังสา มีความพิจารณาไตร่ตรองย่อมมีบุญหนุนนำจะเป็นที่พึ่งให้กับผู้คนอีกมากมายรวมทั้งเทพเทวาอีกด้วยครับ และเมื่อกล่าวถึงพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์แล้ว ก็ทำให้นึกถึงพระคุณเจ้าอีกรูปหนึ่งครับหลวงพ่อล้อมวัดไผ่รื่นรมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ท่านก็เป็นพระที่ดีแล้วก็มีบุญสัมพันธ์กับพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ด้วย เรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าอาจารย์ยอดจะได้นำมาเสนอให้ท่านได้รับฟังนะครับ